เข้าใจไหม ไม่ได้รัด ก็อย่าขืนอยู่เฉยๆอย่าเวอร์
เหตุเกิดบนรถเมล์สาย 138 กลุ่มนักศึกษาชายรุมสกัดไอ้หื่น ตีเนียนขึ้นรถเมล์มาแอบถ่ายรูปใต้กระโปรงนักศึกษาสาว เจ้าของคลิปเล่าว่าพอใกล้ลงทางด่วน ผู้ก่อเหตุก็รีบเผ่นจะลงจากรถ แต่ไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ กลุ่มน้องๆนักศึกษาชายที่สังเกตเห็นพฤติกรรม ช่วยกันรุมสกัดไว้ไม่ปล่อยผ่าน
จะทำอะไรจะทำอะไรอันเนี้ยเขาล็อกไว้เฉยๆเขาไม่ได้รัดคอเข้าใจไหม เขาไม่ได้รัด ก็อย่าขืนอยู่เฉยๆอย่าเวอร์
นักศึกษาหญิงที่ถูกถ่ายใต้กระโปรง ตกใจจนทำตัวไม่ถูก โชคดีที่หนุ่มๆกลุ่มนี้ไม่ปล่อยผ่านค่ะ แจ้งคนขับรถเมล์ล็อกประตู คุมตัวผู้ก่อเหตุ พร้อมรีบแจ้งตำรวจทันที ขอบคุณน้องๆนักศึกษาชายและขอชื่นชมในความใจกล้าค่ะ ที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นคนทำผิดคงจะได้ใจ และอาจมีหลายคนตกเป็นเหยื่อ ไม่รู้ว่าเคยทำมากี่ครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่รอด
จะทำอะไรจะทำอะไรอันเนี้ยเขาล็อกไว้เฉยๆเขาไม่ได้รัดคอเข้าใจไหม เขาไม่ได้รัด
เอาโทรศัพท์ด้วยเอาโทรศัพท์ด้วย
ตำรวจอยู่แล้ว